สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ EP ที่103นะครับสำหรับไม้ Victor นะครับ HMR Pro นะครับจะมี2สีนะครับ นี่สำหรับไม้รุ่นนี้ครับสีนี้จะเป็น 5U นะครับส่วนสีนี้จะเป็น 4U นะครับ สำหรับไม้ Victor นะครับ ก็ ขึ้นสายนะครับอันนี้ก็จะได้ถึง23 32 ปอนด์นะครับน้ำหนัก 14.5 นะครับ 5G นะครับเป็นด้าม free core นะครับส่วนอันนี้ขึ้น ตัว 5U จะขึ้นสายได้31 ปอนด์นะครับ น้ำ 5G เหมือนกันนะครับสำหรับ2รุ่นนี้ครับก็ เป็นไม้ จะอะไรอ่ะเป็นไม้ balance เหรอ ใช่นะครับตีง่ายนะครับสำหรับ2รุ่นนี้นะครับจะมี2สีนะครับราคา 1,990 บาทครับใครดูจาก EP ที่103นะครับก็ เดี๋ยวรับส่วนลดไปเลยนะครับเดี๋ยวรับส่วนลดไปเลยนะครับสำหรับ ใครที่สนใจดูไม้ รุ่นนี้อยู่นะครับราคาไม่แพงนะครับตัวโปรด้วยนะครับก็ ฝาก เรื่องไม้ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับขายเร็วๆนะครับเหลืออยู่ไม่กี่อันละ นะครับเหลืออยู่ไม่กี่อันละก็ ขอฝาก การใช้สนามของเราด้วยครับ ทางเราเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงถึง เที่ยงคืนนะครับก็ 10 โมงถึง 4 โมงก็ราคา170 บาทนะครับ กดตามแล้วก็กฎระเบียบสากลนะครับเป็นรองเท้าแบตเท่านั้นนะครับอย่างอื่นก็ ให้เข้าไม่ได้นะครับก็จะต้องเป็นแต่รองเท้าแบตอย่างเดียวนะครับสำหรับ คอร์ตเรานะครับ ก็ เดี๋ยวไปดู ตัดภาพไปดูการเรียนการสอนนะครับของเรานะครับในแต่ละวันแต่ละวันนะครับว่าเรามีสอนอะไรบ้างนะครับ ก็ แล้วก็เราก็จะมี คลาสการเรียนการสอนนะครับ เชิญ EP ที่104นะครับก็จะมาเชิญชวนให้ดูว่าจะมีไม้อะไรนะครับ มาให้ดูอีกนะครับสำหรับค่ายไหนเรายังไม่บอกละกันนะครับก็ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับขึ้นมาได้เลยนะครับ ขึ้นมาให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปดู การเรียนการสอนของเรานะครับส่วนไม้ฝากไว้ด้วยนะครับ 1,990 บาทครับดูจาก EP ที่103ครับ รับส่วนลดทันทีนะครับก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับ HMR Pro นะครับ 4U นะครับ 5U นะครับ